บันทึกไทยเบฟหน้านี้ รวมใจต้านภัยหนาวปีที่ สิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี
ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสิ่งที่ทำในวันนี้พี่น้องจะได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในเรื่องของการให้และการแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติและสานต่อ ผ่านโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว
บริษัทไทยเบเวอเรจเองก็ได้น้อมนำเอาหลักการและก็แนวทางปฏิบัติของพระองค์ท่านมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมในหลายๆกิจกรรมด้วยกัน และหนึ่งในนั้นก็คือโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวนะคะ เราได้นำผ้าห่มจำนวน สองแสน ผืนไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยหนาวในภาคเหนือและภาคอีสานในท้องที่ทุรกันดาร
สู่ปีที่ สิบเจ็ด บนเส้นทางอันแสนอบอุ่น ไทยเบฟยังคงเดินทางพร้อมกับผ้าห่มสีเขียวคุ้นตา
สำหรับแนวคิดในการจัดโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวนะคะ มันก็คงยึดหลักอยู่ในเรื่องของการให้และก็การแบ่งปัน เราก็คิดว่าผ้าห่มของเราเป็นสิ่งที่ให้ทั้งความอบอุ่นทั้งทางกาย และก็ความอบอุ่นทั้งทางใจ
ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนที่ได้วางแผนแล้วก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นำผ้าห่มมามอบให้ในวันนี้ครับ
นอกจากนั้น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังได้นำอุปกรณ์กีฬาไปมอบให้กับโรงเรียนโพไซพิทยาคาร อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี จากโครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มปี ห้า เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้นำไปใช้ประโยชน์และสานต่อความฝันในอนาคต บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน